มันจะไม่ยากเลยจะทำชั้นสองมานี่
มานะครับ วันนี้เดี๋ยวจะพามาชมไม้นะครับ
ถ้าช้างตัวใหญ่ก็ลื้อออก หมด
นี่กำลังลงพอดี
นี่ถ่ายเอาดิบนรถดิถ่ายไปเออ
<laughs> เอาไปส่งด้วยนะลุง
เออ
<laughs> พามาดูเสานะครับ นี่ อันนี้อยู่ข้างล่างนะครับ ได้
ล่างแล้ว ต้องลื้อหน้าตาเหลือกเลยเนี่ย
อันนี้ ลุงบอกว่าถ้ามาเอาเองให้800นะครับ
เออมาเอาเองเลย800 บาท
แต่ถ้าเอาไปส่งลุงคิด900
เออ
<laughs> น้องวันมาเจอแล้ว บอกลุงเอาไปส่งเลย โอ้โห
ไปมาเองก็ได้รถ
ต้นใหญ่
ตั้ง300 บาท3ต้นนะลูก
ครับ อันนี้ก็
แต่
เดี๋ยว
มีปัญญาเอาได้เปล่า
ไม่หรอก เดี๋ยวให้ลุงไปส่งครับ
เออ
อันนี้จะมีกี่แบบครับลุง เดี๋ยวพาไปชมก่อน มีเสา มีขนาดเท่าไหร่บ้าง
มีเสา มีเครื่องบนเลยเยอะแยะไปเนี่ย
ไล่ตั้งแต่เสาก็800 300
ใช่
ถ้าเป็นท่อนนี้ก็อยู่ท่อน300หรือ250ครับ
ไหนลูก
ท่อนบน
เดี๋ยว เนี่ยนะ
ครับ รุ่นนี้ 300
300 บาท 300 บาทเออ 300
อ๋อ ถ้าลองลงไปฝั่งนู้น
300นี่เห็นไหมมันจะลงมาเนี่ย
อ๋อ
200เออ 150
200 ถ้าฝั่งซ้ายนู่นล่ะครับ
ตรงนี้มันจะมีอยู่100
100
100 150 200เนี่ยมันปนกันนะครับ
อ๋อมีทุกราคา
เออมีทุกราคาเออ
อันนี้ไม้6 เมตรครับตัวนี้
ได้6 เมตรมีแต่6 เมตร7 เมตรไม่มีละ7 เมตรก็หมดสวนแล้ว
อ๋อ <laughs> อันนี้มีครบเลย มีไม้ มีสังกะสี มี
ใช่ใช่
กระดานอัด ครบทุกอย่างนะครับ
ทุกคน
อันนี้ติดต่อลุงขอเบอร์หน่อยครับลุง เบอร์อะไรบ้าง
ขึ้นหน่อยหนู
ไหนครับ เดี๋ยวลุงบอกมาด้านนี้ได้ไหม
บนป้าย 081
081
3077
3077
683
683 โอเค
เออตาบุญกอง
นะครับ สนใจติดต่อลุงมาได้ครับ
เออ
อันนี้อยู่ข้างถนน331ครับ
อย่าไปติดต่อป้าไหวนะ
<laughs> นี่ครับ รถน้องควานอยู่นู่นครับ นี่ก็เดี๋ยวให้ลุงไปส่งนะครับ สายๆสักหน่อยนึง เพราะว่าเราไม่มีรถมาเข็นครับคุณแม่ ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับสำหรับ เสานะครับของ กันสาดนะครับ บ้านของ น้องน้ำหนึ่งนะครับคุณแม่ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับ